จะมาลองหน่อยครับพลุครับ เอ่อเป็น พลุฝรั่งนะครับ รูปทรงกระบอกนะครับ เอาวันนี้จะมา ลองใช้กระบอกเป็นกระบอกไม้ไผ่ครับเนี่ยครับ ลองดูครับว่า จะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ใส่ลูกพลุไปแล้วครับ ลองกันเลยดีกว่าครับ เฮ้ครับยิงขึ้นครับแต่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ ดูกระบอกไม้ไผ่ครับว่าแตกไหมครับ โอ้ แตกครับ แต่ไม่กระจายครับ ขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ